จากเหตุการณ์คนร้ายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดง ทำทีเข้ามาขอซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วใช้ปืนพกสั้นขนาด 11 มม.จ่อยิงนางกรรณิกาวงศ์ศิริ อายุ 52 ปี หรือกำนันเตี้ย เป็นกำนันตำบลผาตั้ง บ้านดงต้อง อำเภอผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เสียชีวิตอย่างน่าสลดคาบ้านพัก เหตุเกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องนี้ เมื่อเวลา 13.00 น.วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่า พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นำทีมตำรวจกองปราบปราม และตำรวจชุดสืบสวนนครบาล ติดตามแกะรอยจับกุมแก๊งคนร้ายได้ทั้งมือปืนและผู้จ้างวานรวม 5 คน ควบคุมตัวมาแถลงข่าวที่กองปราบปรามถนนพหลโยธิน โดยตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยจากรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุกระทั่งได้เบาะแสว่าคนร้ายไปซื้อรถจักรยานยนต์มือสองที่ตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนอกจากนี้ยังได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดหลายจุดพร้อมหลักฐานการโอนเงินว่าจ้าง 180,000 บาทจึงนำตัวไปขยายผลตามจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดประกอบด้วย 1. นายสามารถทิพย์ศักดิ์ผู้จ้างวาน 2. นายสำริดสังสินผู้จ้างวาน 3. นายประสิทธิ์อินเนื่องผู้รับงานและดูแลมือปืน 4. นายธนภูมิพรหมมาศมือปืนลั่นไกฆ่ากำนันเตี้ยและ 5. นางสาวภัทธิดาจุนเด็ด อายุ 31 ปี ภรรยามือปืนและเป็นคนพาขับรถเก๋งหลบหนี ส่วนสาเหตุสังหารเบื้องต้น กลุ่มผู้จ้างวานไม่พอใจที่ถูกกำนันเตี้ย ซึ่งเป็นคนทำงานอย่างตรงไปตรงมา ในพื้นที่อำเภอสังคม จึงทำให้สูญเสียผลประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่ดิน